หน่วยการเรียนรู้ที่สาม พระเยซูเจ้าประทับอยู่ในพระศาสนาจักร คำอุปมาของพระเยซูเรื่อง อาณาจักรสวรรค์ วิชาคริสตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สอนโดยคุณครูพัทธนันท์ จิตต์อำไพ ในวันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของคำอุปมาของพระเยซูเจ้ากันต่อ จะเรียนในเรื่องของอาณาจักรสวรรค์ ให้นักเรียนรับชมสื่อการสอนนะครับ หลังจากนั้นแล้วครูก็จะขอให้นักเรียนได้ดูสื่อการสอนในโอกาสที่สมโภชพระนางมารีรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์นะครับ
อาณาจักรสวรรค์เปรียบเหมือนขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในทุ่งนา เมื่อมีผู้พบเข้าก็กลับซ่อนไว้ และด้วยความตื่นเต้นยินดี จึงไปขายทุกสิ่งที่มีและมาซื้อทุ่งนานั้น อันหนึ่ง อาณาจักรสวรรค์เปรียบเหมือนพ่อค้าที่แสวงหาไข่มุกเม็ดงาม เมื่อเขาได้พบไข่มุกล้ำค่าเม็ดหนึ่ง จึงไปขายทุกสิ่งที่มีมาซื้อไข่มุกนั้น อาณาจักรสวรรค์ ยังเปรียบได้กับอวน ซึ่งทอดลงในทะเล และจับปลาได้สารพัดชนิด พอเต็มแล้วชาวประมงก็ลากอวนขึ้นฝั่ง แล้วคัดเอาแต่ปลาที่ดีใส่ตะกร้า ส่วนที่ไม่ดีก็ทิ้งไป เมื่อสิ้นยุคก็จะเป็นเช่นนี้ คือทูตสวรรค์จะมาแยกคนชั่วช้าออกจากคนชอบธรรม และนำไปทิ้งลงในเตาไฟอันลุกโชน ที่ซึ่งจะมีการร่ำไห้และการขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ทั้งหมดนี้พวกท่านเข้าใจหรือไม่ พวกเขาทูลตอบว่า เข้าใจ พระเจ้าค่ะ พระองค์ตรัสว่า เพราะฉะนั้น ธรรมจารย์ทุกคนที่รับคำสอนเกี่ยวกับอาณาจักรสวรรค์ ก็เป็นเหมือนเจ้าของบ้าน ซึ่งนำสมบัติใหม่และสมบัติเก่าออกมาจากคลังของตน เมื่อพระเยซูตรัสคำอุปมาเหล่านี้จบแล้ว ก็เสด็จออกจากที่นั่น
สมโภชพระนางมารี รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์
โอมารดาแม่พระพรหมจารีสสิพระทรงฤทธิ์เธอทูลการุณมารดา รับแม่สู่สวรรค์ถึงกายวิญญาณเป็นมหา ราชินีสวรรค์ พระแม่บังเกิดมาสิ้นไร้ราคี ยอดสตรียิ่งใหญ่ไม่มีใครปาน แม่เต็มเปี่ยมไปด้วยพระหฤทัยสถาน ชาวสวรรค์โลกาสรรเสริญพระนามโอมารดาแม่พระพรหมจารี ศักดิ์สิทธิ์พระทรงฤทธิ์เธอทูลการุณมารดา รับแม่สู่สวรรค์ถึงกายวิญญาณเป็นมหา ราชินีสวรรค์ พระบุตรเจ้าเลือกสรรด้วยความโปรดปราน มาอวตารในครรภ์ของพระมารดา เพื่อไถ่บาปหยาบช้าของชาวโลกา โดยรักษาพระนางพ้นมลทินทั้งปวงโอมารดา แม่พระพรหมจารีศักดิ์สิทธิ์พระทรงฤทธิ์เธอทูลการุณมารดา รับแม่สู่สวรรค์ถึงกายวิญญาณเป็นมหา ราชินีสวรรค์
สมโภชพระนางมารี รับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ ทั้งกายและวิญญาณ สมโภชพระนางมารียกขึ้นสวรรค์นะครับเราให้เกียรติแสดงความเคารพรักพระแม่มารี เราให้เกียรติพระนางมารี โดยในบทสรรเสริญพระเจ้าที่กล่าวถึงพระแม่มารีไว้ว่า ชนทุกสมัยจะกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นสุข พระผู้ทรงสัมภานุภาพ ทรงกระทำกิจการยิ่งใหญ่สำหรับข้าพเจ้า ซึ่งตีความไว้ว่า หนึ่ง โดยทรงเลือกพระแม่นะครับไว้เป็นแม่ของพระเยซูเจ้า สอง โดยประทานพระจิตให้มาประทับกับพระแม่นะครับสองครั้ง ที่สำคัญก็คือ ในครั้งที่หนึ่งนะครับ ทูตสวรรค์มาแจ้งข่าวและครั้งที่สองก็เป็นวันที่พระจิตเจ้าเสด็จลงมานั่นก็คือวันเปนเตกอสเตนั่นเองนะครับ สาม โดยให้พระแม่เป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยความสุข หรือ ทรงมีพระหฤทันสถาน เพื่อให้เป็น แบบอย่างหรือ ทางด้านจิตใจนะครับ แม่พระก็มีคุณธรรมทุกประการ สี่ โดยให้แม่พระเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมกับพระคริสต์นะครับ พระมหาไถ่นั่นก็คือองค์พระเยซูเจ้านะครับผู้มาไถ่บาปมนุษย์ โดยการรับทรมานในจิตใจในขณะที่พระเยซูเจ้าก็ทรงรับทรมานโดยการถูกตรึงบนไม้กางเขนนั่นเองนะครับ ในข้อที่สองนะครับ แม่พระมารีนะครับ เป็นแม่แห่งเมืองสวรรค์ของเรา พระเยซูเจ้าทรงมอบแม่ของพระองค์ให้เป็นแม่ของเราณเชิงไม้กางเขน เป็นประโยคที่พระองค์ทรงพูดก่อนสิ้นพระชนม์นะครับนั่นคือ แม่ นี่คือลูกของแม่ ท่านก็หมายถึงลูกศิษย์นะครับบรรดาอัครสาวกที่อยู่กับพระเยซูเจ้าด้วยแล้วก็หันมาพูดกับทางบรรดาลูกศิษย์ของพระองค์ว่านี่คือแม่ของท่าน ส่วนข้อสามนะครับ พระแม่มารีนะครับหรือแม่พระเนี่ยเป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมทุกประการ และเป็นรูปแบบตัวอย่างสำหรับเราทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์ ความนอบน้อมต่อการ พระประสงค์ของพระเจ้านะครับแล้วก็ความสุภาพถ่อมตนซึ่งมาจากประโยคที่แม่พระได้ตอบรับเทวดากาเบรียล ตอนที่เทวดากาเบรียลนะมาแจ้งข่าวนะครับว่าพระเจ้าจะให้พระนางทรงตั้งครรภ์ว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า เหตุผลนะครับที่เราเชื่อในเรื่องของพระแม่มารีหรือแม่พระนะครับทรงรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์นะครับ พระสันตะปาปาปีโอที่สิบสองนะครับ สมณสารในชื่อว่า Munificens Tisimus Tius นะครับ ได้ให้เหตุผลสี่ประการดังนี้ในเรื่องของแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ว่าข้อที่หนึ่งนะครับทำประเพณีเรื่องการตายและการรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์เนี่ยขอพระแม่มารีนะครับมีมาตั้งแต่ศตวรรษที่หนึ่งแล้วนะครับ ข้อสองนะครับความเชื่อนี้นะครับแสดงออกในพิธีกรรมเก่าแก่ของพระศาสนาจักร ข้อสาม ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดนะครับถึงหลุมศพและการแสดงความเคารพต่อที่ฝังศพของพระแม่มารี ไม่เหมือนกับที่ฝังศพของบรรดาอัครสาวก คือพูดง่ายๆว่ายังไม่มีใครเจอนะครับ ที่ฝังศพหลุมศพหรือเจอนะครับ ศพหรือร่างของ แม่พระของพระนางมารีนะครับ สี่ เรื่องร่างกายได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์เนี่ยมีหลักฐานในพันธสัญญาเดิมนะครับที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์หรือไบเบิลนะครับว่ากรณีของแอกโนกนะครับและก็เอลียาได้บันทึกถึงเรื่องนี้โดยกล่าวถึงแม่พระว่าเมื่อแม่พระได้สิ้นใจนะครับเสียชีวิตลง นะครับแม่พระได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งร่างกายและวิญญาณนั่นเองนะครับ ในช่วงสุดท้ายนะครับในข้อความเชื่อ รักษาร่างกายให้บริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะครับการที่พระนางมารีได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์นะครับเป็นรางวัลสำหรับชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระนางมารี การสมโภชนี้นะครับจึงเชิญชวนให้เราดูแลรักษาร่างกายของเราให้บริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้ก็เป็นนักบุญเปาโลนะครับได้ให้เหตุผลเพิ่มเติมไว้สามประการดังนี้นะครับหนึ่ง ร่างกายของเราเป็น วิหารของพระจิต สอง ร่างกายของเรานะครับเป็นส่วนหนึ่งในพระกายทิพย์ของพระเยซูเจ้าและสามร่างกายของเราต้องได้รับเกียรติและสิริรุ่งโรจน์วันพิพากษาครั้งสุดท้ายนะครับ หรือเอ่อก็คือว่าเราเนี่ยเมื่อตายไปแล้วเนี่ยทุกคนจะได้รับการพิพากษานะครับว่าเราจะเอ่อได้เข้าสู่อาณาจักรสวรรค์หรือไม่ นี่คือความเชื่อนะครับในทางศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ดังนั้นนักนักเรียนจะเห็นว่าจากสื่อการสอนข้างต้นนะครับ ครูก็คงจะสรุปได้ในเรื่องของว่าการที่แม่พระได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งร่างกายและวิญญาณเนี่ยด้วยความที่แม่พระนะครับ ได้ให้ความร่วมมือกับพระเจ้านะครับ ในการที่จะรับ ตั้งครรภ์นะครับ ให้กำเนิดองค์พระเยซูเจ้านะครับ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นพระบุตรและเป็นผู้ไถ่บาปให้กับมนุษย์ นอกจากนั้นแล้วแม่พระนะครับก็ยังเดิมดำเนินชีวิตนะครับ ด้วยความเชื่อความศรัทธาและความรักในพระเจ้านะครับ โดยมีพระจิตเจ้านำทางนะครับ ในช่วงที่ครูได้พูดถึงว่าแม่พระนะครับ เมื่อพระเยซูเจ้าได้สิ้นพระชนม์ไปแล้ว ก็ได้ไปอยู่กับบรรดาลูกศิษย์ของพระองค์นะครับ และใน วันสมโภชพระจิตเจ้านะครับ คือวันเปนเตกอสเตนะครับ พระจิตเจ้าก็ได้ลงมาประทับอยู่กับแม่พระนะครับ อยู่เหนือศีรษะของแม่พระแล้วก็บรรดาลูกศิษย์นะครับ อยู่ในบ้านนะครับ ในกรุงเยรูซาเล็มนะครับ เพื่อให้พละกำลังนะครับ ให้ความเข้มแข็ง ให้ มีความ รอบคอบ ความคิดอ่านที่จะทำสิ่งต่างๆต่อไปหลังจากที่พระเยซูเจ้าเนี่ยได้ถูกตัดสินโทษประหารนะครับ สิ้นพระชนม์นะครับ แล้วก็เสียชีวิต ไปแล้วนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ คุณสมบัติของแม่พระก็มีความหลากหลายนะครับ คือแม่พระเนี่ยเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนที่มีความสงบนะครับ ไม่พูดมากนะครับ แม่พระ ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือรับใช้ผู้อื่นเท่าที่แม่พระจะสามารถทำได้ แม่พระได้ใช้ความอดทนในการที่จะเลี้ยงดูพระเยซูเจ้า แล้วก็ต้องทนทุกข์ทรมาน เพราะว่าแม่พระรับรู้นะครับ ตั้งแต่ ตอบรับว่าจะให้พระเยซูเจ้ามาเกิดในร่างกายของพระนางนะครับ แม่พระก็รู้ว่าสักวันหนึ่งเนี่ย ลูกนะครับที่พระนางเนี่ยได้ให้กำเนิดขึ้นมาจะต้องถูกตัดสินโทษนะครับ คือให้ตายนะครับ เอ่อพระนางก็ต้องทนทุกข์แล้วก็ยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้ได้ เพราะว่านั่นเป็นแผนการที่พระเจ้านะครับทรงได้วางแผนไว้นะครับให้เกิดขึ้น พระนางก็ยินดีที่จะน้อมรับไม่ได้จะแสดงปฏิกิริยาในการที่จะต่อต้านนะครับ หรือโวยวายอะไรก็ว่ากันไป ดังนั้นนะครับก็ให้นักเรียนได้ รับรู้ ในสิ่งที่ ทางฝ่ายงานอภิบาลนะครับ ได้จัดทำกิจกรรมในเนื่องในการเฉลิมฉลองนะครับ สมโภชพระนางมารีได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ คือวันที่ฉลองแม่พระได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์นั่นเองนะครับ ครูมีใบงานนะครับที่จะมอบหมายให้นักเรียนได้ร่วมทำกิจกรรมกันในครั้งนี้นะครับ ครูก็หวังว่านักเรียนจะสามารถทำได้นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอให้แม่พระ พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูเจ้า อวยพรนักเรียน ผู้ปกครอง ครอบครัวของนักเรียนนะครับ